หัวเรือปล่อยเชือกทำไม
พอคนเสียงดังเครื่องเครื่องยนต์เรือก็เปิดไม่ได้อีกเดี๋ยวใบพัดไปตีวัววัวมันก็ตกใจอ่ะทุลักทุเลมากแต่ว่าสุดท้ายสามารถช่วยมาได้นะคะน้องตัวแรกคือน้องตัวขาวเหมือนคล้ายๆเป็นเคสทดลองอ๋อพอช่วยวิธีนี้โอเคได้ไปช่วยเหลือตัวสีน้ำตาลที่เหลือต่อรวมๆแล้วห้าตัวที่ช่วยขึ้นมาได้ใช้เวลาสองชั่วโมงนะคะคุณสิริชัยเจ้าของวัวบอกว่าพาวัวมากินหญ้าแล้วก็ปล่อยให้มันเดินอยู่ในทุ่งสักพักนึงได้ยินเสียงตุ้ม
ครับ อืม
หันไปดูทีเลยวัวห้าตัวถูกน้ำพัดไปติดเกาะแล้วไหลกันไปคนละทิศคนละทางตอนแรกไปเรียกผู้ใหญ่บ้านมาก่อนผู้ใหญ่บ้านมาบอกกูกูกูก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกันไปตามกู้ภัยมาให้
อ๋อ
สุดท้ายกู้ภัยค่ะเขามีอุปกรณ์มีเรือมีเชือกเขาก็เลยสามารถมาช่วยคือเอาเชือกเนี่ยไปคล้องวัวดึงมาโดยมีเรือเนี่ยจับเชือกที่ผูกเอาไว้ก่อนแล้วค่อยๆดึงค่อยๆลากมา
อ๋อ ครับ โอ้ย
ช่วยน้องห้าตัวได้อย่างปลอดภัย
แล้วเอาชาวบ้านดึงเรืออีกอีกต่อหนึ่งนะดูสิ
อืม
โอ้ยเอากระแสน้ำไม่เข้าใครออกใครพักแป๊บเดียวคุณผู้ชมแล้วจะบอกว่า
ค่ะ
เรื่องนี้มันไม่เข้าใครออกใครเหมือนกัน ถึงเมียระแวงว่าเมียซึ่งอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง มีคนอื่นหรือเปล่าสุดท้ายฮะไปขโมยรถแท็กซี่แล้วขับหนีข้ามสามจังหวัดจะไปตามหาเมียซึ่งนอกใจไหมเดี๋ยวมาตามช่วงหน้าครับ
ลุงลุง ลุงลุงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อนลุง ถ่ายรูปก่อน
โครงการ